เออแล้วลูกก็ร้องอ่ะ เดี๋ยวค่อยอ้อนดีไหมลูกไปเลี้ยงลูกก่อนไป เร็ว ไปทำหน้าที่แม่ก่อนไปลูกไป โอ้ฉันเหนื่อยฉันเหนื่อย ไปทำหน้าที่แม่ก่อนลูกไปเร็วไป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  ไปค่ะเดี๋ยวค่อยอ้อนเดี๋ยวค่อยมาอ้อน ยังอยู่ด้วยยังอยู่ด้วยแล้วไปหาลูกก่อนแล้วจูแดงคนเก่ง ไปลูกไป หนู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 ลูกหิว อ่ะมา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  ลูกหิวจะแย่อยู่แล้ว หยุดนวดก่อนดีไหมเออทับลูกแล้ว โอ้ย จะอ้อนนะนะอยากจะอ้อนนะนะ นวดโอ้อ๋ออ๋อ นอนนะนอนหงายท้องไปลูกหงายท้องหงายท้องเป็นแม่ที่ดีต้องหงายท้องลูก หงายเลย เดี๋ยวค่อยนวดเดี๋ยวค่อยอ้อนอยู่ด้วยก่อนอยู่ด้วยอยู่แล้ว เหนื่อยใจกับแมวบ้านนี้มาก เออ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  นวดนวดนวด นวดใช่ไหมตัวแดง นวดนวดนวด นวดนวดนวด